สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอโรคาวาไรตี้ และสาระเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างสมดุลค่ะ หากจะพูดถึงโรคเบาหวาน โรคร้ายแรงที่อาการไม่หวานเหมือนชื่อ ไม่มีใครที่เป็นโรคนี้แล้ว จะเข้าออกโรงพยาบาลเพียงครั้งสองครั้ง แต่กลับต้องรักษากันจนวาระสุดท้ายของชีวิตเลยล่ะค่ะ ใครจะเชื่อล่ะคะ ว่าแขกรับเชิญของเราที่เคยเป็นทั้งเบาหวาน ความดันและภูมิแพ้ กลับมีอาการที่ดีขึ้น ไม่ต้องมีโรงพยาบาลเป็นบ้านหลังที่สอง เธอมีเคล็ดลับอะไร ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าอมพร
สวัสดีจ้ะ
ด้านหลังที่เราเห็นนี้เป็นร้านของคุณป้าเลยหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ขายโอ้สารพัดผักเลยเนาะนี่ถ้าเกิดว่าหิวหิวนี่เดินมาเลือกช้อปปิ้งได้เลยแล้วกลับบ้านไปทำ
จ้ะมีอาหาร ได้เลยค่ะ ค่ะได้ทุกอย่าง
อร่อยสดทุกอย่าง
อา สดทุกอย่าง จ้ะ
อ๋อนะเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะ
6 โมงเช้าก็เปิด
ค่ะจนถึงกี่โมง
แล้ว ถึงก็ประมาณ 6 โมงเย็น หรือ 5 โมงเย็น ไม่แน่ แล้วแต่หมดไวหมดช้า อะไรอย่างงี้
อืมเออจริงๆนี่เดี๋ยวบ่ายสามก็หมดแล้วเนาะ
แต่ แต่ก็หมดแล้วเนี่ย ไอ้วันนี้หมดแล้วอืม
ค่ะ ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่จ้ะ
ค่ะ คุณป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรเอ่ย
เออ คือเป็นเบาหวาน แล้วก็ความดัน แล้วก็
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้เบาหวานความดันอะไรมาก่อน
อืม ดันจ้ะ ตอนแรกที่ว่า ก็คือว่ามันก็เป็นเบาหวานก่อนน่ะ
เบาหวานมาก่อนเลยนะคะ
มันก็เป็น อา
แล้วก็ความดันตามมา ตอนนั้นเบาหวานสูงแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ไม่ มันไม่รู้ตัวว่ามันเป็น มันผอมลง แล้วนี่หลังก็ไปเช็กก็ต้อง 300 กว่า ขึ้นตาแล้ว
ตอนนั้นไปเช็คนี่ คือตอนที่รู้นี่มันมันหนักสามร้อยกว่าแล้วมันขึ้นตาแล้วด้วย
มันขึ้นตามันมัว แล้วก็ไป ค ไป ไปเช็ก เขาก็แนะนำไปเช็ก
ค่ะ
อือ ก็
คือก่อนหน้านี้ไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัว ตอนหลังก็ เอ๊ะ มันก็สงสัยเหมือนกันว่า เขาบอก พูดว่า "มันฉี่บ่อยไหม?" แล้วก็ เออ สงสัยฉี่บ่อย ก็เลยก็ลองไปเช็กซิ
อืม
ก็ไปเช็กก็เจอ
ค่ะ
300 กว่า
พอเป็นเบาหวานเสร็จปุ๊บความดันตามมา
จ้ะ เช็กก็มีความดัน
ความดันตามมาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนนั้น ตอนที่ยังไม่ได้กินน้ำเห็ดอะ มันขึ้นเยอะเหมือนกันสูง ให้กิน
ค่ะ
ให้กินเช้ากินเย็น
ค่ะ
แล้วตอนหลังมันก็เบาแล้วอืม
เบาลง
อา เบา
แล้วภูมิแพ้นี่มาเมื่อไหร่เอ่ย
ภูมิแพ้นี่จะเป็นก่อน รู้สึกก็จะเป็นก่อนเบาหวานนะ
ค่ะ
เป็นมาก คือถ้าหนาวมาแล้วจะเป็น คือว่านอนไม่ได้เลย ใช้กระดาษทิชชู่อะ
ค่ะ
คืนละม้วนเลย
คือละม้วน คือมีอาการอะไรเสลด
เสลดเสลดออกมา หายใจไม่ออกก็มีเสลด อะไรอย่างงี้ออกมา
ค่ะ
อืม
คือเราต้องไอ
ใช่แล้ว
ไอทั้งคืน คือกระดาษหมดม้วนหนึ่งนี่แสดงว่าคือไอตลอดเลยนะ
มา ใช่ ๆก็
เอาแล้วอย่างนี้แบบคุณหมอเขาไปตรวจปอดไหม
ไม่ได้ตรวจเลย ไม่ได้ตรวจปอดไม่อะไร เพราะว่าพอดีป้าก็ มาเข้ามาแนะนำให้กินน้ำเห็ดตัดสินใจซื้อขวดแรกทาน
ค่ะ
ทานเนี่ยภูมิแพ้ป้าเบาขึ้น เบาขึ้น
ค่ะ
เบาเบามากเลย คือว่าจะนอนได้สบายอ่ะพูดง่าย
ไม่ไอแล้วเนาะ คือจริงๆ ไอมากๆ เนี่ยมันมีผลกระทบต่อปอดด้วยนะ อ่ะพอเรานอนหลับได้ดีขึ้นแล้ว เรื่องของเบาหวานความดันล่ะคะเป็นยังไง
ๆก็เบาเบาหวานก็เหลือ เดี๋ยวนี้เหลือร้อยเจ็ดร้อยสิบอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
ร้อยเจ็ดร้อยสิบอ๋อถือว่าปกติแล้วนะเบาหวานใช่ไหมคะ
จ้า ใช่ใช่เดี๋ยวนี้สองเดือนก่อนไปหาทีแต่ก่อนต้องหาทุกเดือน
ค่ะ เดี๋ยวนี้คุณหมอให้ห่างออกไปแล้วนะ
อืม สองเดือนครั้งนะ
ถือว่ามีความสุขมากขึ้นไหมคะ
จ้าจ้า
เนาะ
อ่าแล้วก็
มีความสุขขนาดนี้เนี่ยให้คะแนนน้ำเพจสักเท่าไหร่ดีนะ ถ้าเต็มร้อยคะแนนเนี่ย
ให้ร้อยหนึ่งเลย เพราะว่าป้ากินหาย เพราะภูมิแพ้เนี่ยหายเด็ดขาดเลย
โอ้โหให้ร้อยหนึ่งเลยนะนะคะแหมให้คะแนนน้ำเห็ดเยอะขนาดนี้นะคะ
ไม่มีนะ อ่า <laughs>
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งก็มีน้ำเห็ดมามอบให้กับคุณป้าด้วยนะคะ
จ้า
เป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะของขวัญจากธรรมชาตินำมามอบให้กับคุณป้าอมพรด้วยนะคะ
จ้า จ้าครับ ค่ะขอบขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้า
การมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วยนะคะ แต่เป็นการที่เราให้ความใส่ใจดูแลกันอย่างจริงจังค่ะ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus สมดุลสำหรับสุขภาพคุณค่ะ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ